นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะเอาเพื่อนๆขอมานะครับเนาะก็คือ2ตัวบนสูตรที่ไม่หลุดนะครับเนาะใน2ตัวบนสูตรที่ไม่หลุดนะครับผมในวันที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับในวันที่ผ่านมานะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ นะครับเนาะชุดนี้ นะครับ จะได้เลขออกมาที่56คู่นี้ยังไม่จับนะครับเรายังไม่จับเนาะนะครับถ้าเราจับนะครับเราก็จะจับไปที่เราเน้นไปที่เลข9ในหลักหน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับเน้นเลข9ไปที่หลักหน่วยถ้าเป็นเลข9ก็จะเป็น8 9 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9แล้วก็59เนี่ยก็คือเลข9ไปหลักหน่วยก็จะเข้าไปที่29เลยนะครับเนาะนะครับถ้าเราจับนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในเลขชุดนี้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับก็คือเป็นสูตรหลัก10นี้8ตัวหลักหน่วย7ตัวนะครับ เดี๋ยวก็มาจับตัวเด่นได้นะครับเนาะจับเด่นได้นะครับจะได้น้อยคู่ลงเนาะนะครับ ผมเอานะครับเราสิไปที่ สูตรหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ไปที่หลัก10นะครับหลัก10ก็จะเป็นสูตร8ตัวจะเป็นสูตรนี้นะครับ เป็นหลัก10สูตรที่1นะครับเป็นสูตรหลักของเราเลยนะครับสูตรที่เราใส่นี่แหละนะครับแต่เป็นสูตรนี้มันจะมีเลขอยู่4สูตรแต่สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีมากๆนะครับก็คือมันเป็นสูตรที่ไม่หลุดนะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับ ก็เดินยาวนะครับในหลัก10นะครับในงวดที่ผ่านมาได้8 9 0 1 2 3 4 5เรียงแต้มไปเลยมาที่เลข2นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลก็ใช้หลักพันหลักร้อยหลัก10ล่างบวก1คงที่เดินเรียงแต้ม8ตัวนะครับ หลักพันก็เลข6 4นะครับหลักร้อยก็เลข6 4บวก6ก็ได้0นะครับ0บวกหลัก10ล่างก็เลข4ก็ได้4 4บวก1คงที่ได้5นับไป8ตัวก็จะ5 6 7 8 9 0 1 2นะครับนี่ก็คือหลัก10นะครับ นี่นะครับเนาะมันจะอยู่ในรัศมีไม่ไกลจากตัวเดิมนะครับก็จะอยู่ในประมาณโซนนี้นะ7 8 9 0 1นะครับจะอยู่ในประมาณนี้นะครับ7 8 9 0 1 5ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะจับก็คือมันจะตรงตัวนี้ก็คือเลข9นะไปข้างหน้าอีก2ไปหลังอีก2ก็จะเป็น7 8 9 0 1ถ้าจับ5ตัวนะครับก็จะอยู่ในรัศมีอย่างนี้ก็คือนะครับในการเดินของตัวเลขนะครับ นี่นะครับเนาะ ตำแหน่งที่มาก็คือตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็มาตรงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็แผ่รัศมีออกมา5ตัวนะครับ จากตรงกลางนี้มาข้างละ2ก็จะเป็น5นะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับมาตำแหน่งตรงตัวเดิมนะครับ แล้วก็มาอีกก็จะเป็นเลข8ตัวนี้นะครับแล้วก็มาอีก2นะครับจะเป็น8 9 0ตัวนี้ก็จะเป็น7กับ6นะครับก็จะได้5ตัว6 7 8 9 0จะได้5ตัวนะครับ แล้วก็จะติดไปที่เลข9เลข9ก็มาตรงนี้นะครับมาตรงกลางนี้ก็มาที่8 9 0 1 2นี่ก็จะติด0นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมาตรง9ตรงนี้ก็จะมาถึงที่2ไปหลัง2ก็จะเป็น7 8 9 0 1 2นะครับแต่ตัวนี้นะครับจะมาไกลหน่อยนะครับเนาะตัวนี้มาไกลหน่อย นะครับตัวนี้ก็จะมาที่8 9 0 1 2ก็ติด2เหมือนเดิมนะครับสำหรับในงวดนี้ก็จะรัศมีนะครับ รัศมี5ตัวนะครับ รัศมี5ตัวก็จะเป็น เอาตรงนี้เนาะนะครับ ก็จะเป็น7 7 8 9 0 1จะมาตัวเดิมหรือไม่นะครับมาตัวเดิมหรือไม่9ตัวนี้ นี่ครับ9ตัวนี้จะมาตัวเดิมไหมนะครับ9นี่สวยเลยนะครับเนาะนี่ครับเลขโซนนี้สวยเลยนะครับเอานะครับเราจะวาง5 6 7 8 9 0 1 2นะครับ ในชุดนี้เนาะ นะครับนี่ก็จะเป็นหลัก10นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยสูตรพิเศษนะครับเนาะหลักหน่วยชุดนี้เป็นหลักหน่วยสูตรพิเศษมันมีเลขอยู่7ตัวนะครับคือตัวนี้นะครับนี่หลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วยสูตร7ตัวนะครับ เป็นหลักหน่วยบนชุดพิเศษนะในชุดนี้เราก็นำเสนอเพื่อนๆมาหลายงวดนะครับเราจะจับไปที่หลักหน่วย นะครับในหลักหน่วยมันจะมาทุกงวดนะครับ หลักหน่วยจะมาทุกงวดนะครับ การเดินของตัวเลขเนี่ยเดิน เข้า10หน่วยนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะมี10เป็นบางงวดหน่วยแต่หน่วยนี้ยิงยาวนะครับหน่วยนี้ยิงยาวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ได้901 904นะครับ5 6 7 8ตัวนี้บวก4เลยนะครับนอกจากนั้นบวก1ทั้งหมดก็มาที่เลข9ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็รัศมี2ตัวเหมือนกันนะรัศมี2ตัวเหมือนกัน นะครับถ้าเป็นหลักหน่วยก็จะเป็นสีส้มๆนี่ครับก็มาตั้งแต่นี่เลยนะครับเนี่ยรัศมี2ตัวนะครับ ก็จะจับไปที่นี่นะครับเนาะ จับไปที่ ตำแหน่งนี้นะครับเนาะก็คือตำแหน่งนี้นะครับก็จะจับไปที่1นะครับตัวนี้มันมีตัวเดียวก็มานับตัวนี้2เลยนะครับ2นะครับ1 2นะครับแล้วก็3 4นะครับ1 2 3 4 5นะครับ ก็ตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาตรงนี้ก็มารัศมี5ตัวก็จะเป็นตรงนี้เนาะนะครับก็จะเป็น4 5 6 7 1นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมาตรงตัวนี้นะครับก็จะมาแบบนี้นะครับการเดินของตัวเลขนี้ก็จะมารัศมี2ตัวนี้เยอะมากนะครับ รัศมี2ตัวนะครับ การเดินของตัวเลขนะครับรัศมี5ตัวนะครับ ไปข้างละ2นะครับอย่างนี้ก็ตรงเลข4ก็มาที่2เลย9 0 4 5 6นะครับ5ตัว อย่างในงวดนี้นะครับก็จะเอาตัวนี้มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ5 6นะครับ งวดนี้นะครับการประมวลผลนะประมวลผลสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะผิดพลาดอีกนะครับเนาะเพราะว่าแอดมักสิผิดเลย นะครับ เดี๋ยวมันก็ได้แก้อีกนะครับ เราจะใช้นะครับเนาะการประมวลผลตรงนี้เนาะ หลักแสนหลักหมื่นนะ2ครั้งแล้วก็หลักร้อย3ครั้งหลักสิบ2ครั้ง10แล้วก็ครั้งที่4เลยก็ไม่มากนะครับไม่หลายตำแหน่งนะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะใช้หลักแสน2ครั้งหลักแสนก็เลข1นะครับ1 2ครั้งก็จะได้2ได้2นะครับหลักหมื่นนะครับก็เลข7 2ครั้งก็ได้4นี่4นะหลักร้อย3ครั้งก็เลข6 6 3 18ก็ได้8นะ อ๋อนับไม่ตรงได้8นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหลัก10 2ครั้งหลัก10ก็เลข2นะครับ2ครั้งก็จะได้4ได้4ได้4นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลัก10ครั้งที่1หลัก10ครั้งที่1ก็เลข1 1 1นะครับแล้วก็ไปหลักร้อยครั้งที่4เลยเลข0นะ แล้วก็ไปที่หลัก10ครั้งที่4นะครับ3ครั้งนะครับ เลข4 3ครั้งเป็น12เลข2นะครับหน่วย4ก็เลข1 1นะบวก5คงที่นะครับตำแหน่งนี้ นะครับ บวกกันเลยนะครับเนาะ ในหลักหน่วยชุดนี้25งวดนะ2บวก4เป็น6 6บวก8ก็เป็น4 4บวก4เป็น8บวก1เป็น9 9บวก2ก็เป็น1 1บวก1ก็เป็น2บวก5คงที่ได้7 7ไป1เป็น8บวก4นะครับ7บวก1เป็น8บวก4เป็น2บวก1เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6 7 8 2 3 4 5 6เนี่ย หลักหน่วยตัวนี้เนาะ7 8 2 3 4 5 6นะครับ 7 8 2 3 4 5 6นะครับในเลขชุดนี้เนาะนะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าจับคู่กันมันจะได้56คู่ นะครับ จับคู่กันเลยนะครับนะหรือนะครับบางทีนะครับเราอาจจะเอาเลขดับมาตัดก็ได้นะครับนะเลขดับของเราดับเอาอยู่นะดับเอาอยู่มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะหลายงวดเพราะว่ามันมีเลขอยู่2สูตรนะครับในเลขดับนะดับในงวดที่ผ่านมาดับ0กับ1นะครับดับ0กับ1ถ้าเราเอาเลขดับมาตัดนะครับเลขดับตัวนี้2ตัวนี้ดับ10หน่วยนะครับ ดับ0กับ1นะครับไม่มานะครับเหลือเลข8ตัวนี้จับเป็นกันก็เข้า29เลยนะครับ ตัวนี้นะนะครับถ้าเราเอาเลขดับมาตัดนะครับเนาะก็จะ ดับก็เอาอยู่นะครับเราไม่ดับหลายสูตรนะครับดับน้อยตัวนะครับเพื่อจะตัดไปเป็นบางส่วนเท่านั้นไม่ตัดเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับนะเพราะนั้นนะครับเนาะจับคู่กันก็ได้56คู่นะ56คู่เนาะ ครับ นะครับจับคู่กันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเลขในชุดนี้นะครับถ้าเราจับ นะครับโดยหลัก10นะครับนะถ้าเราจับโดยหลัก10หลัก10ตัวนี้มันก็จะมีอยู่5 6 7 8 9 0นะครับ มี5ตัวนะครับมี6ตัวเนาะ5 6 7 8 9 0นะ งวดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ไม่หลุดนะครับเนาะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเดี๋ยวเราจะคอยมาจับคู่เด่นนะครับมาจับตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับก็คือในหลักหน่วยนะครับเราเน้นไปที่เลข9นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะแต่หลัก10เราเน้นไปที่เลข3 3 9นะครับ39นะครับก็จะเข้าตัวรองอยู่นะครับสำหรับตัวรองเนาะนะครับตัวรองเราก็ให้เพื่อนๆไป4คู่นะครับ4คู่ตัวรองนะครับ น่าเสียดายมากนะครับเพื่อนๆเนาะเราไม่กันนะครับถ้าเรากัน ตัวเน้นนะครับถ้าเราเน้นไปที่29 39ประมาณนี้ก็จะโอเคนะครับแต่เราก็กันไว้ให้อยู่4คู่นี้เพราะว่ามันมาเข้ากันกับตัวนี้ก็คือหลัก10มันเป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่นะครับเราก็จับเลขคู่ไปที่29 49 69 89เลข0ถูกตัดไปเพราะว่าติดดับนะครับเลข0กับเลข1ถูกตัดไปในหลัก10นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็จะเหลืออยู่4คู่แต่ตัวเราเน้นก็คือเน้น39นะครับเราฟันธงไปที่39ในโค้งสุดท้ายเลยนะครับเนาะนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเปิดเนาะนะครับ เฮากะสินะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเฮาจังคอยมาเบิ่งหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยนะครับ ตัวหลัก10เฮาก็ลงให้เพิ่นไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาจับตัวเด่นแล้วก็ลงหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับ10สูตรนะครับหลักหน่วย10สูตรในงวดที่ผ่านมานะก็โอ้โหนะครับเนาะ นะครับก็มาดีนะครับมาดี นะครับในหลักหน่วยทั้งหมด10สูตรนะครับนี่นะครับเนาะ นะครับเราเน้นไปที่เลข9เลยหลักหน่วย2ตัว9กับ4ติด9เลยนะติด9นี่นะครับเนาะตัวนี้9ตัวนี้ถ้าเอา9ตัวนี้นะครับเนาะในสูตร ชุดที่2นี่เอามาเทียบกับตัวนี้จะมี9ตัวเลยนะครับมีถึง9ตัวนะครับอันนี้มี5อันนี้มี4เป็น9นะครับเนาะนะครับพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้5นะครับเป็น9อันนี้ก็5เป็น9เป็น9เป็น9เหมือนกันนะครับที่เราจับมาทั้งหมด5 6 7 8 9นะครับเอานะครับติดไปที่เลข9เน้นไปที่เลข9เนาะนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ยจึงจะได้9ในงวดที่ผ่านมาสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็จะได้มาเป็นแบบนี้นี่คือสูตรที่ไม่หลุดนะครับ2ตัวบนนะครับสูตรที่ไม่หลุดเนาะนะครับจับคู่มาแล้วได้56คู่นะครับ นะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเป็นเสียงเพียงเท่านี้เนาะในคลิปต่อไปเราจะมาจับคู่เด่นนะครับว่าในเลขวันนี้จะเด่นไปที่ตัวใดเราจะฟันตรงไปที่ตัวใดนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเราฟันไปที่เลข6เนี่ยเราคิดว่าน่าจะไปล่างนะครับแต่ไม่มานะครับมาบนเหมือนเดิมนะครับเนาะในล้านเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์นี่ยังไงมันก็ต้องมานะครับเนาะยังไงต้องมานะครับในล้านเปอร์เซ็นต์นี้นะครับก็คือตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นี่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์3กับ6นี้ ยังไงก็ต้องมาให้เห็นนะครับแล้วก็ออกมาที่หลักร้อยนะครับ6 2 9นะครับ มาให้เห็นแน่นอนนะครับ เลข6ตัวนี้มาที่หลักร้อยนะครับ มาที่หลักร้อยนะครับเอานะครับสำหรับในงวดนี้นะครับนี่ถ้ามันชนแบบนี้เนาะสูตรนี้680นะครับเลข6ตัวนี้ถูกตัดไปเพราะไม่มีตัวเด่นในหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับถึงมันจะไปเด่นที่หลักร้อยนะครับเนาะมันไปที่หลักร้อยเพราะว่าในหลัก10หลักหน่วยไม่เด่น6เลยเราก็พยายามที่จะหาตัวเด่นแต่มันไม่เด่นสักสูตรเลยเราก็จำเป็นต้องตัดเลข6ไปในหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะเราก็มาจับที่เลข3นะครับเพราะว่าเลข3มีเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับแต่ก็ไม่มากแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์กว่าเลข6นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเลข3นะครับแต่มันใกล้เคียงกับเลข2แต่ตัวนี้นะครับสำคัญมากเลย <laughs> สูตรที่3นี้มาด้วยกันเลยแล้วครับ692เนี่ยนะครับเนาะ692ตัวนี้สำคัญเลยนะครับเนาะ 692มา3ตัวบนเลย นะครับ629นี่สูตรที่3นี่นะครับเอานะครับเราจะว่ากันต่อนะครับสำหรับในงวดนี้จะเป็นตัวใดนะครับเลขมันงวดที่ผ่านมามันก้ำกึ่งกันอยู่ก็คือมันไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจนนะครับถ้ามันชน3สูตรนี่เติมเลยนะเติมเลยนะครับเนาะ ชน3สูตรแล้วก็ชนเลขเด่นบนเนี่ยชนตัวนี้นะครับถ้ามันชนมา3สูตรมาชนตัวนี้เราฟันเลยนะครับฟันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับเนาะในงวดนี้จะออกมาเป็นรูปแบบใดเราจะไปลุยกันต่อนะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด่นบนเนี่ยนะครับนี่นะครับเด่นบนชุดนี้นะครับ เนี่ยนะถ้ามีตัวใดชนตัวใดตัวหนึ่งชนในหลักในสูตรที่1นี่เราก็ฟันเลยนะครับเนาะฟันเลยงวดนี้ก็มีแจ็คพอตอีกแน่นอนนะครับเนาะถ้าเรากันไปหลายๆตัวสัก 4-5 ตัวสัก 4-5 คู่ก็คงจะได้โอเคนะครับในนี้เราฟันตัวเดียวมากเกินไปนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้จะเป็นแบบนี้เอานี่ก็คือเพื่อนๆขอมาเนาะสูตรที่ไม่หลุดใน2ตัวบนนะครับสูตรที่ไม่หลุด2ตัวล่างก็ทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆขอมาก็จัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ